ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนเพื่อนทุกท่านพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่ทายพี่ add ไลน์มาครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add ไลน์บนนี้ได้เลยครับพี่เดี๋ยวมาดูกันเลยครับวันนี้ครับอยากขายที่สุดวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ ดูอะไรก่อนดีอะเอานี้ดีกว่า อันนี้พี่ ไม้ป่าผี ไม้ป่าผีพี่ยาวสามอ่า สามสิบนิ้ว ไม้ป่าผีพี่พี่ดูจานครับ จานเต็มเลย ไม้ป่าผีนะพี่นะ ไม้ป่าผีนะพี่จานเต็มเลยครับ ยาวสามสิบนิ้ว ยาวสามสิบนิ้ว นี่หายาก หายาก ไม้ป่าผียาวสามสิบนิ้ว สุดยอด สุดยอดพี่ยาวสามสิบนิ้วครับ ไม้ป่าผียาวสามสิบนิ้วครับพี่ พี่ดูครับพี่ดู กรอบมากโคตรเก่าเลย หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหายากมากครับพี่ ไม้ป่าผีหลวงพ่อเดิมครับ ยาวสามสิบนิ้วครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ ปลายทางบวกห้าสิบบาทครับโคตรหายากเลยพี่ แล้วมีนี่ครับพี่แล้วมีนี่ครับ นี่ครับพี่ อันนี้ไม้ตะพด ไม้ตะพดจานเต็มเลยพี่ ไม้ตะพดครับพี่ ไม้ตะพด ไม้ตะพดไม้ครูหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ยาวสามสิบเอ็ดนิ้วหรือสามสิบสองนิ้วพี่ประมาณเนี้ย สามสิบเอ็ดนิ้วหรือสามสิบสองนิ้วประมาณสามสิบเอ็ดนิ้วครึ่งพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาทแต่พี่โคตรเก่าเลยนี่จานเต็มเลย หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับศูนย์เก้าสี่ เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหก add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ ชอบขอให้โทรนะครับพี่ รักขอให้ทักมาครับไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะ มีดเก้านิ้วพ่อลุงวัดหนอง อะไรวะ หลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลเออนี่ครับ จะเอาวัดหนองโพซะแล้ว จานเต็มครับ เก้านิ้ว วันนี้แบ่งขายกันเลยพี่อยากขายมากด้ามที่หนึ่ง ฝังตะกรุดห้าดอก นาทีทองเลยที่พี่นะ อี พี นี้ อี พี เดียวนะ ด้ามที่หนึ่งครับพี่เก้านิ้วครับหนึ่งพันบาทโอ้โหใจละลาย หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ ด้ามที่หนึ่ง มีดเก้านิ้วพ่อลุงวัดหนองสีนวลครับ ชอบโทรครับชอบ add ไลน์ครับ ด้ามที่สอง มีดหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลครับ ด้ามไม้ฝักไม้จานเต็มสูบ มีดเก้านิ้ว มีดเก้านิ้ว ฝังตะกรุดห้าดอก หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ ปลายทางนะปลายทางครับ ปลายทางฟังนะครับพี่บวก ปลายทางนะครับพี่ปลายทางฟังนะจ๊ะ ฟังนะจ๊ะบวกห้าสิบบาททุกรายการครับ ชอบโทรชอบ add ไลน์มาเลยนะจ๊ะ มีดห้านิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้เพราะอะไรเนี่ยจำไม่ได้ หลวงปู่สุขอ่ามา มีดห้านิ้วหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า บอกแล้วนะพี่นะนาทีทองนะ อี พี นี้ อี พี เดียวนะครับพี่ ผมก่อนไลฟ์ไปพันห้าเมื่อก่อนเนี้ยคนต่อพันสี่ผมก็ไม่ขาย แต่วันนี้มาแบ่งปันให้ครับ หนึ่งพันบาทโอ้โหหนึ่งพันบาทจ้ะพี่ ชอบโทร add ไลน์มาครับ ให้เอาไปออกต่อก็มีกำไรครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะจ๊ะนะจ๊ะ เดยงูเหลือมพี่ เหลืออันเดียวเนี่ย เดยงูเหลือมครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาท ติดรถที่หนึ่งครับพี่อันนี้เหมาบ้านไม่ได้เพิ่งไปเหมาเข้ามาไปดูครับ จอบพ่อเงินจอบเล็ก ใบประกาศสมาร์ทการ์ด สวยนะครับสวยนะครับนี่โหยพี่ ใจละลายเหมาเข้ามาได้ เหมาเข้ามาได้จ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทชอบโทรมาครับราคาก็โทรมาคุย นี่ จับพ่อเงินพันห้า ชอบโทรมาได้เลยพี่และอย่างนี้ครับนี่ตะกรุดพ่อเต๋มาครับพ่อเต๋ ชอบโทรมาครับพร้อมบัตรสมาร์ทการ์ด หายากนะพี่นะเชือกดำยุคต้นนะเนี่ยยุคต้นนะจะมีเชือกดำเชือกเขียวนะพี่นะเชือกขาว ถ้าเชือกดำแบบนี้คือยุคต้นเลย นี่ บัตรสมาร์ทการ์ด เชือกดำเชือก อาขาวเชือกเขียว พอเตะยุคต้นๆเลยครับตั้งแต่หลวงพ่อยังหนุ่มๆเนี่ยไปดู อันนี้ก็เรียกยุคต้นๆยุคแรกๆเนี่ยพี่เชือกดำ เอกลักษณ์พ่อเต๋ครับสามห่วงถัก ดูปุ๊บรู้ปั๊บพ่อเต๋ครับ ไม่ว่าจะเชือกอะไรจะเชือกขาวก็ช่าง เชือกเขียวก็ช่างก็สามห่วง พันห้าครับติดรางวัลที่หนึ่ง ติดรางวัลที่หนึ่งครับพี่พันห้าครับ ชอบโทรชอบ add ไลน์ครับราคาอย่างไงโทรมาคุย ปิดตาหลวงปู่ไข่ครับพี่ ไม่มีจานติดรางวัลที่หนึ่งนะ ราคาโทรมาคุยพี่วันนี้อยากขาย พร้อมใบประกาศสมาร์ทการ์ดปูไข่ เหมาเข้ามาได้ เหมาเข้ามาได้ เหมาเข้ามาได้พี่ พันห้า ชอบโทรมาเลยครับ กูฮอตได้มาใหม่ได้มาเมื่อเช้ามืดนี่เอง เอาเก้าร้อยหินจุ้ยเจียเย็นเชียบ ทองในกุเก่าๆเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายอยากได้อีกเยอะๆ เอาเก้าร้อยครับชอบโทรครับ อัฏฐารส ชิ้นเขียวเมืองพิโลก หกร้อย นี่โคตรสวยเลยพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์พิตา สร้อยสังวาน เก่ามาก สวยเอาหกร้อยจ้า หกร้อยจ้ะพี่หกร้อยครับ เหรียญหลวงปู่ทวดพี่เหรียญหัวโต รุ่นแรก หกร้อย หลวงพ่อจันทร์ วัดบางมอน โอ้โหใจละลายสวยโคตรเก่า หกร้อย ชอบพี่โทรมาได้ครับ แอดไลน์มานะ นี่ครับพี่ นี่พี่ปู่ทวดสวยนะแท้เปล่าเนี่ยพี่ดูครับ คมสวย โอ้ยสายตาผมดูแท้โคตรสวยเลย เนี่ยหกร้อยหกร้อย พูดเยอะแล้วนี่อยากขาย นี่ เต็มเขี้ยวเลยแกะพี่เขี้ยวเสือไฟเต็มเขี้ยวแกะ เป็นพระปิดตาเนี่ยพี่ พ่อเดิมหลวงพ่อเดิมเนี่ย เนี่ยเอาหกร้อย พ่อปานเนี่ย ช้ำๆเลย เอาหกร้อย นี่พระพิฆเนศ เขี้ยวสกัดเต็มเขี้ยว เอาหกร้อย นี่พี่ อุตตโมพ่อท่านขาย เหรียญอุตตโมพ่อท่านขายพี่ถักเชือกขึ้นคอได้เลยนี่ เหรียญอุตตโมพ่อท่านขายวัดสวนขาน หกร้อย ชอบโทรชอบแอดไลน์เลยนะจ๊ะ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้ปูเอี่ยม เจ็ดร้อย ปิดตากูวัดนางชี หกร้อยครับปูเอี่ยมวัดหนังนะ นี่สามเกินเนื้อสำริด เงินโคตรสวยเลยพี่โคตรเก่าเลย อุชนลงค์เนี่ยเก้าร้อยบาทพอละพันเดียวไม่ขายขายเก้าร้อย โหพี่เอ้ยปูเอี่ยมโคตรสวยเลยพี่ สวย สวยเอาเก้าร้อยบาท ชอบโทรครับชอบแอดไลน์ครับพี่ หน้าโขนนี่ ลากพุทธสอน แกะ ลิงจับเข่า สวยๆเลยสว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 ย เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทจ้า นี่ก็สำริดพี่ปูเอี่ยม โหสวยเนาะ สวยนะพี่เนาะไปดูดีจมูกคมๆปากหวานๆยิ้มสวยสวย เก้าร้อยบาทจะพี่จ๋าปูเอี่ยม เก้าร้อยบาทครับชอบโทรได้เลยนะ ชอบ add ไลน์ได้เลยนะครับพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ต้นลาม่านะ นี่ครับพี่ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่นี่เหรียญเนื้ออัลปาก้า เหรียญหัวโตครับพี่ เอาหกร้อยครับ ฝากแชร์ให้ผมเยอะๆนะพี่เนาะปากต่อปากนะครับพี่ บอกหน่อยครับเข้ามาดูหน่อยโหช่อง นี้สวยๆครับมีกุมารดุลลก นี่พี่ เอาห้าร้อยพอตัวเนี้ย ตัวสุดท้ายละ เขาอ้อ ชอบโทรชอบ add ไลน์ครับ พี่ พระล่วงพระล่วง พระล่วงรางปืนสนิมแดง โอ้ my god สวยสุดๆพระเลี่ยมทองเก่ามาด้วยครับ พระล่วงรางปืนสนิมแดงครับพี่เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทครับพี่ปลายทางบวกห้าสิบบาททุกรายการครับพี่ ลก อ่าใช่แล้ว ลูกกอกเออ ลูกกอกติดลกแมว เหลือตัวเดียวเนี่ยครับพี่ตัวใหญ่ๆเหลือตัวเดียวเนี่ยครับ เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทครับพี่ปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับ ชอบโทรชอบ add ไลน์นะจ๊ะ พี่แล้วยังมีอีกหนึ่งเหรียญเนี่ย นะนะ อี พี นี้นะ สุดท้ายละ อี พี นี้สุดท้ายละ เหรียญขวัญถุง เหรียญขวัญถุงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับพี่ นี่ โคตรปู่ทิม นี่สุดยอด สุดยอดพี่ใครมีใครห่วงนะไม่ใช่พระนะ จำนวนการสร้างก็หาไม่ได้ นี่ครับ แจกเฉพาะลูกศิษย์ลูกหารับรองได้ว่าสร้างโคตรน้อยเลย มีเงินเป็นล้านถ้าเขาไม่ขายก็ซื้อไม่ได้พี่ หายาก เจ็ดร้อยบาทครับ แบ่งปันแล้วพี่เจ็ดร้อยครับ ปลายทางบวกห้าสิบบาทนะครับพี่ อี พี นี้กับผมต้นลาม่านะครับต้องกราบสวัสดีครับผม